ยินดีต้อนรับเข้าสู่รัก yourself podcast ค่ะ ดิฉันพีซพริยานี ผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ การดูแลตัวเองและจิตวิทยาครอบครัวค่ะ ในพอดแคสต์นี้พีซจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับทักษะในการดูแลตัวเอง ความสัมพันธ์ รวมไปถึงการจัดการชีวิตให้สมดุลลงตัวมากขึ้นนะคะ โดยจะนำ เคสส่วนตัวนะคะ ที่เป็นเคสจริงๆเนี่ยมานำเสนอในบางส่วน แล้วก็ถอดบทเรียนนะคะ ในส่วนที่เป็นประโยชน์กับบุคคลทั่วไปนำมาแบ่งปันให้ทุกท่านได้ฟังกันนะคะสำหรับเคสในวันนี้ขอนำเสนอเคสคุณแม่ของลูกวัยรุ่นค่ะ ขอใช้นามสมมุติว่าคุณซีนะคะ คุณซีเนี่ยมีลูกวัยรุ่น ซึ่งคุณลูกเนี่ยกำลังพบกับปัญหาที่ปวดใจ ทั้งปวดหัว ทั้งปวดใจ แล้วคุณซีเองเนี่ยก็รู้สึกว่ายิ่งพยายามช่วยเท่าไหร่ก็เหมือนว่าสถานการณ์ยิ่งแย่ลงนะคะ พอแย่ลงปุ๊บก็เป็นวงจรที่ทำให้คุณซี ตัวคุณแม่เองเนี่ยก็รู้สึก เสียใจรู้สึกผิดนะคะ สถานการณ์มีอยู่ว่าลูกวัยรุ่นเนี่ยได้ไปเรียนไกลบ้านนะคะ แล้วก็พบกับความท้าทายเรียนก็ยากนะคะ เครียดหนัก นี่คำพูดของคุณแม่ที่ให้กำลังใจ หรือพูดคุยกับลูกในหลายๆครั้งที่ลูกระบายเนี่ย คุณแม่สัมผัสว่าเหมือนว่าแม่จะพูดอะไรไปแล้วทำให้ลูกยิ่งเหินห่างไปเรื่อยๆ หรืออาจจะยิ่งทำให้ลูกเนี่ยเสียใจยิ่งกว่าเดิมนะคะ แม่สัมผัสอย่างนั้น แต่คุณแม่ก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าที่แท้จริงแล้วมันคือยังไงและแม่ต้องปรับตัวอย่างไร เรียกได้ว่าลูกวัยรุ่นว้าวุ่น จนคุณแม่เนี่ยต้องแปลงร่างเลยนะคะ แปลงร่างในที่นี้ก็คือ จากคุณแม่ที่ใช้ชีวิตอยู่เดิมปกติ พอเจอความว้าวุ่นของลูกวัยรุ่นแล้ว คุณซีเนี่ยฮึดขึ้นมาค่ะว่า เออ ฉันอยากแปลงร่าง เปลี่ยนแปลงจากภายใน อยากจะรู้วิธีว่าเราจะดูแลลูกวัยรุ่นอย่างไร ให้เขาเนี่ยมีจิตใจที่แข็งแรง มีความเข้มแข็งนะคะ ซึ่งเพื่อนๆที่ฟังอยู่เนี่ยหลายๆท่านก็คงมีลูกวัยรุ่นเหมือนกัน มั่นใจว่าเคสนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณถ้าฟังให้จบนะคะ นี่เป็นเรื่องใหม่สำหรับคุณแม่ เป็นเรื่องที่คุณแม่เองก็จินตนาการไม่ออกเหมือนกันว่าสิ่งที่ลูกเจอเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะ คุณแม่บางท่านก็เคยเรียนอยู่แค่ในประเทศนะคะ ยังไม่ได้ย้ายออกไปไกลไปอยู่ต่างประเทศนะคะ ทำให้จินตนาการไม่ออกเหมือนกันนะว่าความท้าทายที่ลูกของเราเจอในต่างประเทศเป็นยังไง รวมถึงเราก็เลยวัยมานานมากแล้วนะคะ ยิ่งทำให้เกิดความกังวล มากขึ้นเป็นพิเศษเลยสำหรับคุณแม่นะคะ ในเคสคุณซีเนี่ยค่ะ ลูกย้ายไปเรียนที่ต่างประเทศ การเรียนแข่งขันสูงมากๆเลย เกิดความคิดว่าไม่อยากเรียนจบแล้ว และเท่านั้นไม่พอนะคะ ยังอยากจะหายไปด้วย หายไปจากโลกนี้เลยนะคะ บางครั้งบางคราวมีการพูดตัดพ้อครอบครัวด้วยนะคะ สิ่งนี้กระตุ้นเร้าความกังวลของคุณแม่เป็นอย่างมากเลย คุณซีได้ตัดสินใจเข้ามาปรึกษาแบบ private practice กับพีทนะคะ ซึ่งพีทก็ได้แบ่งวิธีการดูแล คุณแม่เป็นสองส่วนใหญ่ๆนะคะ ส่วนแรกเนี่ยคือการให้ลูกได้รับการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญก็คือเป็นพีทเองนะคะ สำหรับลูกวัยรุ่นเนี่ยความสนิทใจความรู้สึกคลิกกันระหว่างเขากับผู้เชี่ยวชาญเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะมีการเช็คเคมีกันก่อนว่าเอ๊ะดูแล้วเขาดูจะเข้ากันได้ไหมกับเรานะคะ สบายใจไหมไว้วางใจเราได้ไหมนะคะ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วแล้วก็ก็ไปต่อได้เลยนะคะสิ่งสำคัญเมื่อลูกวัยรุ่นเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ ก็คือเขาเหมาะที่จะได้รับการเทรนฝึกฝนทักษะการจัดการอารมณ์ความเครียดในแบบใหม่ๆค่ะ เพราะสมัยลูกวัยรุ่นอยู่มัธยม หรืออยู่ในเมืองไทยอยู่ในรูปแบบเดิมๆเนี่ยเขาก็จะมีวิธีจัดการความเครียดเขาในแบบหนึ่ง ซึ่งสามารถทำให้เขาอยู่รอดได้ณวันนั้นใช่ไหมคะ แต่เมื่อเปลี่ยนสถานการณ์ไป เปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนกลุ่มเพื่อน แน่นอนว่าทักษะใหม่เป็นสิ่งที่จำเป็นและต้องการมากขึ้นนะคะ ถ้าหากว่าไม่ฝึกเนี่ย มันก็อาจจะนำพาให้เขาเนี่ยไปสู่ทางที่ง่ายๆ เร็วๆนะคะ แบบที่หลายๆคนเห็นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเสพติด การใช้โซเชียลมีเดียนะคะ การไปเที่ยว การใช้แอลกอฮอล์นะคะ เอ่อ มากมายก่ายกองมากเลยที่เป็นเหมือนทางลัดที่จะทำให้เขาเนี่ย distract หรือว่าเบี่ยงเบนความสนใจจากความเครียดที่มี ซึ่งอันนั้นเนี่ยส่งผลเสียมากๆในระยะยาวนะคะ ดังนั้นการที่ลูกวัยรุ่นมีโอกาสได้เรียนรู้การจัดการอารมณ์และความเครียดด้วยตัวเองในแบบที่ถูกต้องและเบาสบายเหมาะกับวัยของเขาเนี่ยจะเป็นสิ่งที่จะติดตัวเขาไปตลอดชีวิตเลยทีเดียวนะคะ ในโซนนี้ค่ะพีทได้ทำให้ลูกของคุณซีได้เรียนรู้เกี่ยวกับอารมณ์พื้นฐานของมนุษย์ของเราค่ะ อารมณ์พื้นฐานของมนุษย์ของเรามีทั้งหมดสี่อารมณ์นะคะ ก็คืออารมณ์ยินดีมีความสุขอันที่หนึ่งนะคะ อันที่สองคือโกรธ อันที่สามคือเศร้า และอันที่สี่คือ disgust ก็คือรังเกียจขยะแขยงนะคะ ก็ปนๆมาด้วยความกลัว ดังนั้นสี่อย่างนี้ค่ะเป็นอารมณ์ความรู้สึกพื้นฐานที่มนุษย์เรามีอยู่แล้วนะคะ การที่น้องๆวัยรุ่นนะคะ มีความเข้าใจว่า มันไม่ผิดอะไรเลยนะคะ ที่เราจะเกิดความรู้สึกทั้งสี่แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ มันก็จะช่วยให้เขาเนี่ยเปิดใจที่จะฝึกฝนตัวเอง อยากที่จะประคับประคองอารมณ์ความรู้สึกตัวเองได้โดยไม่ตัดสิน บางคนที่ขาดความเข้าใจเรื่องนี้อะค่ะ มันทำให้เขาเนี่ยรังเกียจตัวเอง ไม่ชอบตัวเอง เช่น โกรธตัวเองที่โกรธ เกลียดตัวเองที่เศร้า โกรธตัวเองที่กลัว สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันเป็นความขัดแย้งในใจที่ทำให้เมื่อมีมากเข้ามากเข้า มันก็จะทำให้เกิดความกดดัน กดทับ แล้วก็มีความเครียดสะสมโดยไม่รู้ตัวนะคะ นี่คือสิ่งแรกที่พีได้แบ่งปัน ให้กับลูกวัยรุ่นของคุณซี ในบรรยากาศของการพูดคุยของเรากับลูกวัยรุ่นเนี่ยน้องๆจะเรียกพีว่าพี่นะคะ แล้วก็เราจะคุยกันลักษณะเป็นการแบ่งปันกัน น้องๆจะไม่ค่อยรู้สึกตัวเลยค่ะว่าพีสอนอะไรอยู่นะคะ เพราะว่าในความเป็นวัยรุ่นนะคะ มันจะดีมากๆเลยถ้าเขารู้สึกว่ามันอยู่ในบรรยากาศของการแลกเปลี่ยน มากกว่าการสอนนะคะ นี่เป็นเพียงหนึ่งในหลักการนะคะ ที่พีได้แบ่งปันให้กับลูกของคุณซีซึ่งอันนี้คืออันหลักที่ช่วยมากๆเลย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ work on กันต่อว่า เมื่อมีอารมณ์ทั้งสี่แล้ว เมื่อเรารับรู้และยอมรับมันได้ เราจะจัดการและสมดุลยังไง ให้อารมณ์ทั้งสี่เหล่านี้ไม่มากวนใจเราในขณะที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่นะคะ สิ่งเหล่านี้ก็ค่อยๆฝึกฝนฝึกฝนไปเรื่อยๆ นี่คือฝั่งของคุณลูกนะคะ ส่วนฝั่งของคุณแม่บ้างนะคะ สิ่งสำคัญที่คุณแม่จะต้องได้รับการ remind remind คือเตือน เตือนสติเบาๆ นั่นก็คือพัฒนาการของวัยรุ่นนะคะ บางคนลืมอะค่ะว่า เอ่อ ลูกของเราเนี่ยยังคงไม่ได้เป็นผู้ใหญ่เนาะ ในพัฒนาการเนี่ยในเรื่องของสมองกว่าที่เด็กคนนึงจะมีวุฒิภาวะเต็มที่ได้เนี่ยคืออายุ ยี่สิบห้า ขึ้นไป นี่นี่คือในเชิงของสมองนะคะ ทีนี้ในบางกรณีก็อาจจะช้ากว่านั้นไปอีกนะคะ แล้วแต่พัฒนาการ บางทีพอเราลืมตรงนี้ไปอะค่ะ การถ่ายเทความคาดหวังต่างๆจากครอบครัวเนี่ยก็จัดเต็มมากๆนะคะ โดยที่หลงลืมส่วนนี้ไปว่าบางทีลูกอาจจะยังไม่ได้มีความพร้อมในเรื่องวุฒิภาวะทั้งทางอารมณ์หรือสังคมที่จะทำให้ลูกรับได้กับทุกๆความเครียดความคาดหวังหลายๆท่านพอรับรู้เรื่องนี้ไปว่าเออจริงๆลูกเรายังอายุไม่ถึง ยี่สิบห้า เลยนะคะ เราก็ลดความคาดหวังลง หรือนึกออกได้ว่าเออจริงๆลูกเราก็อาจจะอายุถึงแล้วล่ะ แต่ว่าเขามีความล่าช้าในพัฒนาการบางอย่าง มีความเซนซิทีฟมากๆมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีความผ่อนใจลงเมตตามากขึ้นว่าเออเราต้องอยู่กับความเป็นจริงก่อน มากกว่าการที่อยู่กับในจินตนาการในหัวของเรานะคะ เมื่อคุณแม่ได้เรียนรู้พัฒนาการวัยรุ่นไปแล้วนะคะ อีกสิ่งหนึ่งเลยที่สำคัญมากๆในช่วงเวลานี้ โดยเฉพาะการอยู่ไกลกัน การอยู่ห่างกัน ลูกอยู่ที่หนึ่งแม่อยู่ที่หนึ่ง การสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะว่าการสื่อสารที่ดีที่ตรงใจจะช่วยให้มีพลังมหาศาลเลยค่ะ ในเวลาที่อยู่ไกลกัน แต่หากว่าอยู่ไกลกันแล้วเนี่ย การสื่อสารนั้นนั่นเป็นแผลในใจที่เพิ่มเข้ามา มันอาจจะเป็นสิ่งที่ยิ่งผลักให้ลูกออกไปไกลขึ้น ไกลจนมีความเสี่ยงมากๆเกินกว่าที่เราจะคาดคิดแล้วก็ช่วยเหลือได้ทันนะคะ ดังนั้นวันนี้พีทมีการสื่อสารที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ในลูกวัยรุ่นในช่วงเวลาที่เขาระบายความรู้สึก หรือแสดงความทุกข์ใจออกมาให้กับเรา แล้วณเวลานั้นเนี่ยเราเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแก้ยังไง จะช่วยยังไงนะคะ เราจะพูดกับลูกว่าอย่างไร เป็นเจ็ด step ที่คุณสามารถนำไปปรับให้เป็นสไตล์ของตัวเอง ไปลดทอนได้ หรือจะพูดให้เรียงกันไปเลยก็ได้แบบนี้นะคะ step ที่หนึ่งคือขอบคุณที่ลูกไว้ใจ ส่วนนี้สำคัญมากเลยนะคะ เราต้องไม่ลืมที่จะกล่าวขอบคุณลูกด้วย เพราะจริงๆแล้ว ลูกวัยรุ่นนะคะ ธรรมชาติเขาคือเขามักจะไม่ได้ค่อยอยากบอกความทุกข์หรอก เพราะว่าเขาไม่อยากให้เรากังวลเพิ่มนะคะ หรือเขาอาจจะอยากจัดการเอง แต่การที่เขาได้สื่อสารบอกเนี่ย เป็นเรื่องที่น่าขอบคุณมาก step หนึ่งคือขอบคุณที่ไว้ใจแม่ ขอบคุณที่ไว้ใจพ่อนะ ที่พูดเรื่องนี้นะคะ step ที่สองคือแม่ก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน อันนี้เป็นการถ่อมตัวถ่อมใจ แล้วก็วางอีโก้ตัวตนของเราให้เป็นกลาง ให้ลูกได้สัมผัสเหมือนกันว่าเออเรา เราเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะคะ ที่ ที่อยู่ตรงนี้ แล้วตัวเราเองเนี่ยเมื่อพูดประโยคนี้ไปอะค่ะ เราก็ไม่เผลอที่จะไปแบกรับว่าเราจะต้องโหกู้สถานการณ์นี้ขึ้นมาได้นะคะ ยอมรับออกมาค่ะว่าแม่ก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เหมือนกัน นี่คือ step ที่สองนะคะ step ที่สามคือคิดว่าลูกคงลำบากใจมากๆ หรืออาจจะเปลี่ยนคำนิดหน่อย คิดว่าลูกคงจะทุกข์มากๆเลยตอนนี้ สัมผัสได้เลยนะว่าลูกคงอึดอัดมากๆ โทนประมาณนี้นะคะ step ที่สามเนี่ยค่ะ เป็นการ ส่งความรู้สึกว่าเรา เรารับรู้นะว่าความทุกข์มันเกิดขึ้น เราคาดเดาว่าเออมันคงจะทุกข์มากๆเลย ต่อให้เราไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เนอะอืม นี่คือ step ที่สามนะคะ ประโยคแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้ลูกของเราเนี่ยรู้สึกอุ่นใจ แล้วณประโยคนี้เขาข้างในเขาจะคิดแล้วนะคะว่าเขาคิดไม่ผิดที่เขาเอ่ยปากพูดและเล่าให้เราฟัง ลูกวัยรุ่นหลายๆคนนะคะ เขาจะระแวงแล้วก็กังวลมากๆเลย ว่าเขาคิดผิดหรือเปล่า ที่เขาได้เล่าหรือเขาได้บอกเรื่องแบบนี้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ดังนั้นข้อสามนี้สำคัญมากๆนะ เป็นการสะท้อนอารมณ์ เออ คิดว่าลูกคงลำบากใจมากๆเลย สัมผัสได้เลยนะ step ที่สี่ค่ะ ตรงนี้เป็นการที่จะบอกไปว่า แต่แม่เชื่อว่าลูกจะผ่านไปได้ ซึ่งอาจจะใช้เวลาสักหน่อย ใน step นี้ค่ะ เป็นการย้ำความเชื่อมั่นให้เกิดความมั่นอกมั่นใจในตัวลูก ให้ลูกเนี่ยสัมผัสได้ถึงความรัก ความปรารถนาดี ความวางใจที่คุณแม่มีนะคะ แต่แม่เชื่อว่าลูกจะผ่านไปได้ อาจจะใช้เวลาสักหน่อย อืม ประโยคนี้จะเข้าไปทำงานกับตัวของคุณแม่เองเหมือนกันในขณะที่พูดออกไปนะคะว่าโจทย์นี้เป็นโจทย์ของลูกเนาะเราเราส่งลูกไปใช้ชีวิตนั่นหมายความว่าโจทย์ที่ท้าทายอะค่ะตัวหลักนางเอกพระเอกนั้นเป็นลูกของเรานะไม่ใช่เราไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราไปเป็นไปแย่งซีนเขาเนาะเหมือนเป็นนางเอกพระเอกไปเล่นใหญ่ ก็ทำให้ลูกขาดโอกาสที่จะได้ฝึกที่จะได้ผ่านเหตุการณ์นั้นไปได้ด้วยตัวเองนะคะดังนั้น step ที่สี่ที่ส่งความเชื่อมั่นเนี่ยสำคัญมากๆเลยค่ะ step ที่ห้าค่ะแม่อยู่ข้างๆอยู่ตรงนี้และรักลูกไม่ว่าจะยังไงพ่ออยู่ข้างๆอยู่ตรงนี้ และจะรักลูกไม่ว่าจะเป็นยังไงไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสิ่งนี้เป็นสิ่งหนึ่งค่ะที่ เมื่อลูกได้ยินแล้วเนี่ยค่ะมันจะเหมือนยกภูเขาออกจากอกเขาเลยค่ะเพราะว่าลึกๆเนี่ยลูกวัยรุ่นด้วยฮอร์โมนด้วยพัฒนาการของเขาจะมีความวิตกกังวลง่ายอยู่แล้วนะคะกังวลรู้สึกผิดง่ายรู้สึกเป็นภาระง่ายนะคะบางครั้งเขารู้สึกว่าเขาเป็นภาระของครอบครัว และ บางครั้งไม่มั่นใจด้วยว่าสิ่งที่เขาเป็นมันดีพอหรือยัง สิ่งที่เขาเจอปัญหาเนี่ยมันจะทำให้คุณพ่อคุณแม่เลิกรักเขาไหมนะคะสิ่งนี้ยังเป็นสิ่งที่วัยรุ่นบางคนกำลังรู้สึกอยู่ดังนั้น การย้ำว่าอยู่ข้างๆอยู่ตรงนี้และรักเขาไม่ว่าจะยังไงเนี่ยโอ้เป็นประโยคที่ยิ่งใหญ่มากนะสำหรับลูกวัยรุ่นที่ได้ยินนะคะ step ที่หกค่ะแม่อาจจะยังไม่สามารถที่จะช่วยลูกได้ในตอนนี้นะแต่แม่จะส่งใจไปให้ อันนี้ตามสไตล์นะคะว่าจะส่งใจจะส่งคำอธิษฐานจะสวดมนต์ไปให้จะเอาใจช่วยแม่ standby อยู่ตรงนี้ อะไรแบบนี้ค่ะประยุกต์ใช้ให้มันเป็นคำในแบบของคุณแต่ key ที่สำคัญก็คือว่าย้ำให้เขารู้อะค่ะว่าเราสามารถช่วยเหลือเขาได้ในส่วนตรงนี้ก็คือกำลังใจพลังใจนะคะ อืมแล้วก็การที่พูดประโยคนี้ออกมาเนี่ยมันก็เข้าไปทำงานกับตัวคุณแม่เองเหมือนกันนะว่าเราเรายอมรับเถอะว่าเราไม่ได้ต้องสามารถที่จะช่วยเขาได้ในตอนนี้ด้วยตัวเราเองนะคะนั่นหมายความว่าเดี๋ยวพอแม่มีสติขึ้นนึกไอเดียออกเนี่ยแม่อาจจะนึกถึง ทางเลือกตัวช่วยอื่นๆที่ที่แม่ยังนึกไม่ออกอะตอนนี้นะคะเช่นแม่อาจจะนึกออกว่าเออปรึกษาผู้เชี่ยวชาญไหมหรือครอบครัวที่เคยอยู่ในสถานการณ์เดียวกันไหมหรือ ลูกๆของบ้านอื่นไหมอะไรก็ว่าไปหรืออ่านหนังสือเพิ่มนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะนึกออกแต่ณตอนนี้แม่ยังนึกไม่ออก <laughs> นะคะแม่ยังนึกไม่ออกยังแบบนึกวิธีไม่ออกเลยจริงๆแต่ว่าแม่ส่งใจได้เลยส่งความปรารถนาดีให้ได้เลยนะคะนี่คือ step ที่หกที่พูดไปพูดมามันยังไม่ได้มีภาระหนักขึ้นในใจของเราเลยนะคะแล้วก็มีแต่จะทำให้ลูกเนี่ยรู้สึกเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็สัมผัสถึงความรักที่แม่มีให้นะคะ step สุดท้าย step ที่เจ็ดนี่คือเป็นสิ่งที่ปิดท้ายที่จะทำให้ลูกเนี่ยรู้สึกมั่นคงทางความรู้สึกนะคะ ขอแค่ลูกของแม่ปลอดภัยทั้งกายและใจ ตอนกลับมาก็พอลูก คือยืนยันความคาดหวังของเราว่าความคาดหวังของเรามีแค่นิดเดียว มีแค่อย่างเดียวเอง จริงๆแล้วเราต้องการอะไร เราต้องการ สิ่งพื้นฐานเลยขอให้ลูกปลอดภัย ทั้งกายและใจ กลับมาก็พอลูก หลายๆครั้งเวลาเราใช้ชีวิตร่วมกันไปกับลูกอะค่ะ วิธีคิด วิธีพูด วิธีการนำทางชี้ทางของเรา บางทีมันก็เผลอทำให้ลูกคิดนะคะว่าลูกเนี่ยแบกรับความคาดหวังจากคุณมากมายเลย แต่ในความเป็นจริงแล้ว ถ้าหากคุณแม่ คุณพ่อได้ใช้เวลาสอบถามตัวเองเพิ่มเติมอะค่ะว่าถ้าเราเลือกแค่อย่างเดียวอย่างสุดท้ายที่แบบน้อยที่สุด แต่สำคัญที่สุดที่เราต้องการน่ะคืออะไรนะคะ หลายๆท่านก็คงจะนึกถึงความปลอดภัยทั้งกายและใจของลูก อย่างอื่นที่เป็นออปชันเสริมที่เป็นความสำเร็จต่างๆ รายทางก็ถือเป็นโบนัสไปทั้งหมด ดังนั้น เจ็ด step นี้คุณพ่อคุณแม่สามารถนำไปปรับใช้ได้ในช่วงเวลาที่ลูกวัยรุ่นสื่อสารกับเรา แล้วเราค้นพบว่า เออ เรา เราไม่มั่นใจแต่เราอยากส่งใจให้เขานะคะ เดี๋ยวพีทขออ่านทวนอีกสักทีนึง อ่านแบบยาวเรียงเนอะ ไม่บอกเป็นข้อนะคะ เป็นให้ smooth ไป ขอบคุณนะลูกที่ไว้ใจ แม่เองก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน แล้วก็สัมผัสเลยว่าลูกคงลำบากใจมากๆ แต่แม่เชื่อว่าลูกจะผ่านไปได้ อาจจะใช้เวลาสักหน่อย แม่อยู่ข้างๆตรงนี้ และรักลูกไม่ว่าจะยังไงก็ตาม แม่อาจจะไม่มีความสามารถจะช่วยลูกได้ในตอนนี้ ยังนึกไม่ออกว่าจะทำยังไงดี แต่ตอนนี้แม่จะขอส่ง คำอธิษฐานให้ขอสวดมนต์ไปให้ลูก ส่งความปรารถนาดีไปให้ลูก ขอแค่ลูกของแม่เนี่ยปลอดภัยทั้งกายและใจตอนกลับมาก็พอละลูก นะคะ ขอแค่แม่ได้รับรู้ว่าลูกมีความปลอดภัยทั้งกายและใจ เท่านี้แม่ก็พอใจละลูก เวลาพบกับเรื่องที่น่าตกใจ เรื่องที่น่ากังวลนะคะ ผู้ปกครองจำนวนมากเนี่ยมักจะพูดอีกแบบหนึ่งไปเลย ยกตัวอย่างเช่น เรียนให้มันจบๆสิ รู้ไหมว่าค่าเทอมมันแพงกว่าแม่จะหามาได้ ทำไมนะ แค่นี้ถึงยอมแพ้แล้ว ตอนทำงานมันยากกว่านี้อีกนะลูก เรียนมาเหอะให้จบๆ ให้พ่อเขาภูมิใจจะได้ไม่อายขายหน้าญาติคนนั้น เนี่ยญาติคนนั้นนะเขาจบหมอเลยนะ เขายังทำได้เลย จำได้ไหม ตอนเด็กอะเขาไม่เก่งเท่าเรานะ เขายังทำได้เลย ลูกๆฟังแล้วก็จะแบบ เออ เกิดแผลในใจแล้วก็รู้สึกเจ็บปวด รู้สึกอึดอัดนะคะ อดทนได้เท่านี้หรอเนี่ยพ่อทนมาตั้งเยอะเจ็บมาตั้งเยอะกว่าเรานะคะ เรียนให้มันจบๆนะจะได้มาช่วยเหลือครอบครัวนะคะพวกประโยคเหล่านี้อาจจะเป็นอัตโนมัติเป็นธรรมชาติที่เราพูดไปแล้วก็ไม่ไม่ได้นึกไม่ทันนึกนะคะว่า เวลาที่สมองเล็กๆที่ยังไม่เติบโตเป็นผู้ใหญ่อะค่ะ ของวัยรุ่นเนี่ยพอเขารับฟังเนี่ยเขาจะรู้สึกสัมผัสว่าเขาไม่ดีพอรู้สึกว่าพ่อแม่ไม่พอใจในตัวเขา แล้วก็มืดนะคะมืดมิดเลยว่าแล้วจะยังไงต่อ อืม สมองส่วนหน้าที่เอาไว้คิดวิเคราะห์หาทางแก้ปัญหามันก็จะปิดไปเลยนะคะยิ่งทำให้เขาเนี่ยตีบตันนึกไม่ออกนะคะดังนั้นแทนที่จะพูดแบบเมื่อกี้นี้นะคะให้ลองนำเจ็ดสเต็ปที่พีทให้เนี่ย นำไปใช้ดูซึ่งในครอบครัวของคุณซีค่ะเราได้ฝึกฝนในการสื่อสารลักษณะนี้ให้เป็นธรรมชาติที่สุดแล้วก็ได้ใช้นะคะฝึกฝนกันทั้งฝั่งลูกแล้วก็ทั้งฝั่งคุณพ่อคุณแม่นะคะทุกคนก็ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี จนทุกวันนี้ค่ะลูกเนี่ยได้เรียนจบแล้วนะคะรับปริญญาเรียบร้อยนะคะจากมหาวิทยาลัย ชื่อดังเลยในต่างประเทศแล้วก็ทุกวันนี้มีความสุข สามารถจัดการอารมณ์ของตัวเองในโจทย์เดิมๆที่ถ้ามีมาเนี่ยโจทย์เดิมๆเนี่ยจัดการได้สบายเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ผ่อนคลายขึ้นมีสุขภาพที่ดีขึ้นเพราะว่า คำพูดโจทย์ที่ให้ไปเนี่ยเป็นคำพูดที่เข้าไปทำงานกับใจของเขาเองด้วยให้เขาเนี่ยลดอีโก้ลงแล้วก็ผ่อนคลายขึ้นนะคะ ทั้งครอบครัวเนี่ยก็เป็นทีมเวิร์กที่ดีต่อกันพร้อมรับความเปลี่ยนแปลงนะคะทุกวันนี้ก็ยังทักทายพูดคุยแล้วก็พบเจอกันบ้างอยู่นะคะ พี่รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะที่มีโอกาสได้ส่งเสริมคนรุ่นใหม่ให้มีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะเพราะว่าปัจจุบันนี้มีความท้าทายมากๆเลย มีสิ่งต่างๆที่จะทำให้ จิตใจของคนรุ่นใหม่เนี่ยเปราะบางแล้วก็อ่อนแอหลากหลายทีเดียวนะคะ ดังนั้นก็ขอชื่นชมคุณพ่อคุณแม่ที่ มีการตระหนักรู้มี awareness ว่าเออให้เขาได้ฝึกฝนตั้งแต่เนิ่นๆเลยดีกว่านะคะโดยการมาฝึกฝนกับผู้เชี่ยวชาญเพราะว่าชีวิตเขายังอีกไกลเลยค่ะการที่เขามีทักษะติดตัวไว้เนี่ยในช่วงเวลาที่เขาทำงานหรือเจอความท้าทายที่ยากขึ้นเนี่ยเขาจะนำสิ่งนี้ไปเป็นแนวทางต่อได้ค่ะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่อยากจะเริ่มสังเกต กลับไปสังเกตลูกนะคะว่าดูเหมือนลูกของเราเนี่ยต้องการความช่วยเหลือหรือยังหรือบางทีคำพูดการสื่อสารของเราอาจจะไปสร้างแผลทางจิตใจของลูกได้นะคะ ลองสังเกตแปดอาการนี้ดูนะคะถ้าหากว่ามีแปดอาการนี้ สักระยะหนึ่งคุณพ่อคุณแม่อาจจะพิจารณานะคะที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่ดีขึ้นในครอบครัวให้ได้อย่าปล่อยไว้นานนะคะข้อที่หนึ่งสังเกตว่าลูกของเรามีอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงผิดปกติไป ข้อที่สองสิ่งที่เคยสนใจกิจกรรมที่เคยสนใจดูเหมือนเขาไม่สนใจไม่ใส่ใจมันเลย งานอดิเรกที่เคยรักเคยชอบนะคะไม่ชอบแล้วนะคะเฉยเมยไปเลย อันที่สามนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการ ความอยากอาหารและการนอน หมายความว่าเขาอาจจะอยากอาหารมากแบบเยอะมากเป็นพิเศษ หรือเบื่ออาหารไปเลย อันนี้ก็น่าสังเกตนะคะ รวมไปถึงการนอนก็คือนอนเยอะ นอนเยอะมากเป็นแบบ สิบสอง ชั่วโมงก็คือไม่พอนอนเยอะแบบนี้ติดต่อกันเป็นเวลานาน อันนี้ก็น่าสังเกตนะคะ รวมถึงนอนน้อยไม่นอนเลยติดต่อกัน อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ข้อที่สี่คือสังเกตว่าเป็น low energy levels คือ ดูพลังงานน้อยมากๆเลยนะคะ ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรง แรงกายแรงใจแรงจะพูดก็ไม่ค่อยมี ข้อที่ห้าค่ะ รู้สึกไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง บางทีมีเปรยๆพูดว่า เออ ฉันไม่มีค่าเลย ฉันไม่ดีพอ ฉันไม่ดีเท่าน้องหรอก หรือว่าไม่ ไม่ควรจะเป็นคนในครอบครัวนี้เลย ไม่คู่ควรอะไรลักษณะนี้นะคะ อันนี้ให้ดอกจันไว้เลยค่ะ ข้อหก คงสมาธิไว้ยากค่ะ จดจ่อสิ่งใดไม่ ไม่ค่อยได้เลย ทำสิ่งหนึ่งก็หลุดโฟกัสไปอีกสิ่งหนึ่งนะคะ สิ่งนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณนะคะ ที่ ที่บอกว่าความเครียดในตัวของลูกเนี่ยได้สะสมมานานมาก แล้วก็ปะทุออกมาเป็นอาการ หลุดสมาธิขาดสมาธิจดจ่อนะคะ ข้อที่เจ็ดคือ social withdrawal ก็คือการถอนตัวออกจาก กลุ่มสังคมของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสังคมของโรงเรียน สังคมเพื่อนสนิทสังคมครอบครัวนะคะ ก็สังเกตดูว่าการถอนตัวของเขาเนี่ยมันมีความต่อเนื่องแค่ไหน แล้วมีเหตุการณ์อะไรที่ไปกระตุ้นไหม แล้วเขาทำอย่างไรมันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้อย่าปล่อยผ่านนะคะ และข้อสุดท้ายก็คือการทำร้ายตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกมีการทำร้ายตัวเอง ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่นะคะ อย่าเพิ่งไปคิดว่าโอ้เรียกร้องความสนใจ แม้กระทั่งการเรียกร้องความสนใจก็ถือว่าเป็นสัญญาณของการต้องการความช่วยเหลือเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นแปดสัญญาณนี้ถือเป็นสัญญาณที่ลูกของคุณกำลังต้องการความช่วยเหลือ และเป็นไปได้ว่าณเวลานี้ คุณเองอาจจะยังนึกไม่ออกว่าจะใช้วิธีไหนเพิ่มเติมที่จะช่วยประคับประคองให้ลูกและตัวของคุณนะคะ คลายความกังวลแล้วก็ผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างเบาสบาย ลองนำวิธีต่างๆ ทั้งวิธีการสื่อสาร แล้วก็วิธีการสังเกตลูกเนี่ยนำไปปรับใช้ในชีวิตส่วนตัวดูนะคะ หรือว่าท่านใดที่ต้องการการฝึกฝนแบบที่มีผู้เชี่ยวชาญอย่างพีทคอยเคียงข้างนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ ไลน์ at at ครูพีซ Family นะคะ หรือว่า Facebook Peace ปริยานีได้นะคะ เพื่อที่จะฝึกฝนส่วนตัวเป็น เคส by เคส เพื่อได้รับความใส่ใจเต็มที่สามารถถามตอบได้อย่างเต็มที่หากว่ามีข้อสงสัยนะคะ ในเวลาที่ฝึกฝน private practice กับพีทเนี่ย นอกจากคุณพ่อคุณแม่จะได้ลดความกังวล เพิ่มสติ เพิ่มสมาธิให้กับตัวเอง วิธี self care ให้เป็นธรรมชาติของตัวเอง ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะหากว่าไม่มีสิ่งนี้เนี่ย การเติมทักษะหรือวิธีการใหม่ๆเนี่ยจะทำให้มีความเครียดที่สูงขึ้นค่ะ ดังนั้นการดูแลตัวเองอย่างตรงจุดเหมาะกับธรรมชาติของเราจะเป็นสิ่งที่จำเป็นเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะ ควบคู่ไปกับการเติมทักษะใหม่ให้กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ก็สำหรับวันนี้หวังว่าพอดแคสต์นี้จะเป็นประโยชน์และเป็นพลังใจให้กับครอบครัวของคุณให้ไปต่อได้อย่างสุขสงบเบาสบายนะคะ พีชยังเชื่อว่าทุกความท้าทายเบาสบายได้เสมอนะคะ ดีใจที่ได้ใช้เวลาร่วมกับคุณในวันนี้นะคะ Have a nice day ค่ะ สวัสดีค่ะ